ห้า นิสัยในการที่ทำให้คุณสามารถมีเงิน หนึ่ง ล้านบาทได้ใน หนึ่ง ปีทำยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ เวลาที่คุณเนี่ยนะฮะต้องเริ่มทำธุรกิจหรือเริ่มเก็บเงินหรือเริ่มลงทุน หนึ่ง ล้านบาทแรกเนี่ยจะเป็นจุดตัดสินมากๆเลยนะครับว่าคุณมีความสามารถมากพอในการที่จะทำธุรกิจนั้นได้ไหมหรือในการเก็บเงินหรือการลงทุนนั้นได้ไหมถ้าเกิดคุณเนี่ยสามารถทำหนึ่งล้านบาทแรกได้เนี่ยล้านต่อไปนะล้านที่สามล้านที่สี่ล้านที่ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยใครในที่นี้เคยตั้งเป้าแบบ สิบล้านร้อยล้านพันล้านแบบแล้วก็ใช้เวลาหลายๆปีไหมฮะประเด็นคือถ้าเกิดยิ่งคุณตั้งเป้าใหญ่เนี่ยคุณจะไม่ได้เริ่มต้นสักทีครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าแป๊บผ่านไปหนึ่งปีแล้วคุณก็ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยคุณเลยจำเป็นต้องตั้งเป้าภายในหนึ่งปีเพราะว่าคุณจะสามารถวาง เค พี ไอ รายเดือนรายสัปดาห์และรายวันได้ง่ายขึ้นทำให้คุณเห็นภาพชัดเจนในการก้าวทีละ step by step by step ครับและเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่าพวกเราทุกคนนะครับฟังว่าห้านิสัยที่ทำให้คุณสามารถมีเงินหนึ่งล้านบาทในหนึ่งปีต้องมีนิสัยอะไรบ้างมาฟังกันเลยนะฮะข้อที่หนึ่งนะครับคือการตั้งเป้าหมายครับสมัยตอนที่ผมทำร้านมือถือนะครับอยู่ที่ตึกคอมศรีราชานะต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาสู่ในเรื่องการพัฒนาตัวเองอะไรเลยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยร้านผมเนี่ยนะครับจะเป็นร้านตู้อ่ะใครเคยเห็นร้านตู้โทรศัพท์มือถือไหมฮะที่เป็นร้านตู้ตู้เนาะฮะแล้วร้านผมเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงข้ามตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งมันอยู่หลังเสาในห้างอะนะฮะคือทำเล อับมากอะแต่ดีตรงที่ว่ามันมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ตรงข้ามนะฮะเผอิญวันนั้นนะฮะมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาเปิดร้านอยู่ชั้นสองนะผมอยู่ชั้นหนึ่งนะครับขายเป็นโซนมือถือในตึกคอมศรีราชาก็มีพี่คนนี้แหละเขามากด เอ ที เอ็ม นะครับตรงแถวแถวร้านที่ผมตั้งอยู่นะฮะ ห่างกันประมาณ หกเจ็ด เมตรนะฮะผมก็เหลือบไปเห็นนะเงินในบัญชีเขามีอยู่ประมาณล้านเจ็ดล้านแปดประมาณเนี้ยนะครับ ผมจำได้เลยเป็นภาพที่ติดตาผมมากนะครับแล้วผมรู้สึกว่าโหพี่คนนี้แม่งแบบเจ๋งว่ะเขาขายดีด้วยแล้วเขาก็มีเงินเก็บเป็นล้านเลยอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเราอยากจะมีเงินล้านแบบเขาบ้างเราอยากจะเท่เหมือนเขาบ้างและเชื่อว่าการที่เรามีเงินล้านเนี่ยเท่ากับเราประสบความสำเร็จในชีวิตน่ะ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าผมจะต้องทำเงินล้านบาทให้ได้ในหนึ่งปีนะวันนั้นเลยฮะและนี่คือจุดแรกที่ผมตกผลึกได้เลยว่าต้องชัดเจนให้ได้ว่าคุณจะมีหนึ่งล้านบาทไปทำไมคือหลายคนอยากรวยหลายคนอยากประสบความสำเร็จอะนะครับแต่ไม่มีใครที่บอกกับตัวเองได้ว่าคุณจะมีล้านบาทไปทำไม ถึงณวันนั้นเนี่ยนะครับการที่มีหนึ่งล้านผมมันแค่อยากเท่นะแต่มันเป็นเครื่องพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างในตัวผมนะผมไม่ได้บอกว่าให้คุณต้องไปพิสูจน์กับใครนะฮะคุณลองถามตัวเองครับว่าอะไรที่สำคัญสำหรับคุณในการที่จะมีเงินหนึ่งล้านบาทให้ได้เหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่มันออกมาจากจิตใต้สำนึกคุณเนี่ยนะฮะเหตุผลนั้นแหละคือเหตุผลที่ใช่และคุณก็จดมันไปเลยครับว่านี่แหละคือเหตุผลของฉันว่าทำไมฉันถึงต้องมีหนึ่งล้านบาทแรกให้ได้หาให้เจอนะครับแล้วก็ตอบตัวเองให้ชัดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญของคุณที่ทำให้คุณต้องมีหนึ่งล้านบาทให้ได้ครับนิสัยที่สองนะครับคือการหาต้นแบบครับ เมื่อเรานะครับสามารถที่จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือการหาต้นแบบครับ ผมต้องบอกก่อนว่าในจุดเริ่มต้นทำธุรกิจของผมนะครับมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะฮะเงินทุนก็ไม่มีนะครับต้องไปยืมแม่ตอนแม่ให้มาหมื่นเดียวนะครับแล้วก็เอามาจ่ายค่ามัดจำที่ก็หมดแล้วนะครับเวลาก็ไม่ค่อยมีเพราะตอนนั้นเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยปีสองนะครับก็ต้องแบบเรียนไปเรียนด้วยมาทำงานด้วยแล้วก็เปิดร้านอ่ะคิดดูต้องจ้างพนักงานแล้วก็วิ่งไปวิ่งมานะครับอันที่สามคือ connection ต่างๆตัวแทนจำหน่งจำหน่ายไม่เคยได้เป็นนะครับไม่มี connection อะไรเลยพูดก็ไม่เก่งขายก็ไม่เป็นณตอนนั้นเนี่ยโมเดลของร้านผมคือผมไม่มีเครื่องขายหน้าร้านนะครับเอาหน้ากากมือถือเนี่ยนะครับมา wrap พลาสติกแล้วก็วางขายข้างหน้าแล้วมีคนสนใจหน้าตาประมาณนี้ผมก็วิ่งไปตัดร้านอื่นไม่รู้ว่าคุณเคยแบบไปเจอร้านไหนที่ทำแบบนี้กับคุณหรือเปล่านั้นน่ะสมัยนั้นผมทำแบบนั้นจริงภาษาจีนเรียกว่าโป๊นะครับไปโป๊ร้านอื่นมาแล้วมาขายหน้าร้านเนี่ยนะรับแค่ลงโปรแกรมที่เป็นรายได้หลักของร้านเลยแล้วจะทำยังไงวะถึงจะมีเงินล้านบาทแรกได้อะมันจะต้องทำยังไงวะนะผมเลยตัดสินใจนะครับจากประสบการณ์ของผมที่ได้ทำขายตรงมันมีคำพูดคำพูดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเชื่อคนที่ประสบความสำเร็จ เชื่อ upline อะไรเงี้ยนะเราเลยรู้สึกว่าเราจะต้องไปหาตัวอย่างที่ดีตัวอย่างที่เขาประสบความสำเร็จจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกเองแล้วก็เดินตามรอยคนสำเร็จแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายได้อย่างนี้ดีใช่ไหมฮะณตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มลงโปรแกรมสมาร์ทโฟนแล้วใช่ไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าตอนแรกๆในตึกคอมศรีราชายังไม่มีใครลงสมาร์ทโฟนได้พอผมเปิดมาสักระยะหนึ่ง มันก็เริ่มมีคนอื่นเริ่มทำได้แล้ว ทีเนี้ยมันก็ต้องพยายามพัฒนาต่อเนาะการทำธุรกิจเราต้องพัฒนาต่อเพราะว่ายุคต่อไปณวันนั้นเนี่ยจาก Symbian Phone เนี่ยที่เป็นโนเกียเนี่ยมันกลายเป็นพวก โอ ทู พวกเอ่อ เอช ที ซี พวกดูพอร์ตอะไรพวกเนี้ยนะครับที่เป็นเขาเรียกว่า Pocket พี ซี อ่ะนะฮะทีเนี้ยทั้งตึกเนี่ยก็ไม่มีใครทำได้เลยมีพี่คนเดียวเนี่ยที่สามารถทำได้ผมก็เลยไปดูต้นแบบของผมคือพี่จืดนะเขาอยู่ชั้นสองชั้นคอมพิวเตอร์นะก็มือถือของลูกค้าพวก iPhone พวก โอ ทู อะไรพวกเนี้ยนะฮะเอามือถือพวกนี้เนี่ยขึ้นไปให้เขาช่วยลงโปรแกรมให้เออแล้วก็ค่อยๆดูวิธีการต่างๆนะครับครูพักลักจำบ้างถามเขาบ้างเขาก็สอนผมมาบ้างนะครับจนทำให้ผมเนี่ยสามารถลงโปรแกรมได้สำเร็จซึ่งสมัยนั้นเนี่ยนะครับมูลค่าต่อโปรแกรมมันแพงมากทำให้ผมสามารถทำเงินต่อเดือนได้อย่างมากมายเลยครับพอเราเริ่มลงโปรแกรมไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเราก็เลยมีคำถามถามกับตัวเองว่าเฮ้ยแล้วจะทำยังไงต่อวะให้เราสามารถขายเครื่องได้และณตอนนั้นในห้างนั้นเนี่ยครับการขาย Pocket พี ซี คือน้อยมากแล้วมีร้านร้านหนึ่งที่เขาขาย Pocket พี ซี อยู่นะครับอยู่ชั้นสามผมก็ต้องวิ่งขึ้นไปนะครับไปปรึกษาเขาขอตัดเครื่องเขามาขาย การที่ตัดเครื่องเขามาขายบอกเลยนะ ผมไม่ได้อะไรเลยสักบาทนะครับหมายความว่าถ้าเกิดเครื่องมันขายในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ผมก็วิ่งไปซื้อหน้าร้าน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้วขอลูกค้าบวกค่าบริการลงโปรแกรมเอาแต่สิ่งที่ผมได้ผมอยากให้คุณโฟกัสอย่างนี้ครับผมไม่อยากให้คุณโฟกัสที่กำไรในช่วงต้นนะที่คุณจะได้หรือไม่ได้นะฮะผมเห็นเขาเก็บแผ่นเล็กๆเขาเรียกว่าแผ่นอีมี่แล้วเขาก็เก็บเขาขอผมผมก็สงสัยนะครับและผมก็เริ่มในการที่จะขออีมี่ข้างกล่องลูกค้าเก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนี่คือเหตุผลที่ผมเริ่มดูว่าคนสำเร็จทำยังไงผมก็ทำตามเขาผมก็เริ่มเก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งนะครับผมสืบเจอว่า ใครเป็นเซลล์ให้กับร้านนี้อ่าโดยการที่โทรไปที่ เอช ที ซี สำนักงานใหญ่เขาก็ให้เบอร์มาและเซลล์คนนั้นเขาก็มาที่ร้านผมผมส่งอีมี่นะครับทั้งหมดที่ผมมีนะครับให้กับเขาเขาเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าอีมี่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ร้านนั้นขายเนี่ยนะครับมาจากการขายปลีกจากร้านผม นั่นคือจุดแรกที่ทำให้เขาสนใจผมและทำให้ผมเนี่ยสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายของ เอช ที ซี ได้เริ่มจากไม่มี connection ไม่ได้รู้จักใครเลยนะฮะวันนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีไอเดียไม่ได้เป็นคนคิดเก่งนะครับไม่สามารถที่จะเริ่มต้นออกแบบหรือเริ่มต้นนวัตกรรมอะไรก็แล้วแต่ได้นะฮะสิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณสามารถโมเดลคุณสามารถเอาต้นแบบต่างๆที่เขาประสบความสำเร็จในงานนั้นๆคุณสามารถนะครับเอาตัวเองไปศึกษาถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เงินในช่วงต้นแต่มันได้ความรู้และเอาความรู้มาลองผิดลองถูกมา apply เป็นสูตรของคุณสุดท้ายคุณจะเจอทางของคุณและสามารถทำเงินล้านได้ครับนิสัยที่สามนะครับคือการศึกษาหาโอกาสใหม่ๆต้องบอกว่าการทำธุรกิจนะครับเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆนะคุณเคยวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนในตอนที่บันไดเลื่อนมันเลื่อนลงไหมนะบันไดเลื่อนมันเลื่อนลงแล้วคุณพยายามวิ่งขึ้นนะฮะมันใช้แรงมากใช่ไหมฮะแล้วเมื่อไหร่ที่คุณหยุดคุณก็จะไหลลงตามบันไดเลื่อน การทำธุรกิจเป็นแบบนั้นเลยครับคุณจำเป็นต้องวิ่งครับวิ่งสวนบันไดเลื่อนขึ้นไปครับคุณเป็นเรื่องน่าตลกมากนะอย่างที่ไอน์สไตน์บอกการที่คุณจะทำแบบเดิมแต่จะหวังผลลัพธ์ในการทำธุรกิจคุณมากขึ้นเพราะว่าเมื่อมันหมด season ของมันแล้วหมดอายุของมันแล้วเนี่ยนะฮะธุรกิจเดิมและคุณทำแบบเดิมสุดท้ายก็จะไม่สามารถได้รายได้แบบเดิมมันรายได้ก็จะถดถอยลงจนไม่เหลือรายได้แล้วก็ขาดทุนในที่สุดยกตัวอย่างนะครับอย่างที่ผมทำสองธุรกิจแล้วกันนะครับธุรกิจที่หนึ่งคือธุรกิจฟิล์มกันรอยใช่ไหมนะฮะฟิล์มกันรอยเนี่ยสมัยแรกๆที่คุณหนูนาหนึ่งที่ดานะ <laughs> เป็นโปรโมทให้กับฟิล์มกันรอยแบบธรรมดาแบบปกติที่เป็นฟิล์มธรรมดาใช่ไหมนะฮะเป็นฟิล์มพลาสติกนะฮะยุคหนึ่งเป็นยุคที่รุ่งโรจน์มาก และหลังจากนั้น ยุคฟิล์มพวกนั้นก็หมดไป ก็กลายเป็นยุค ที พี ยู ที่เป็นฟิล์มยืดๆกันแบบแรงกระแทกนู่นนี่นั่นนะฮะ สุดท้าย ยุคนี้ก็หมดไปก็กลายเป็นฟิล์มกันรอยแบบกระจกจริงไหมนะครับตอนแรกเนี่ยฟิล์มกันรอยแบบกระจกโหหลักพันเลยหลักหลายร้อยเลยจริงใช่ไหมครับ และตอนนี้ฟิล์มกันรอยแบบกระจกก็เหลือหลักสิบบาทและก็ค่อยๆหมดไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นยุค hydrogel แล้วตอนนี้ซึ่งสามารถคุมรอบเครื่องอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมครับขนาดแค่ธุรกิจฟิล์มกันรอยมือถือเนี่ยนะครับมันยังมีวิวัฒนาการทางธุรกิจของมันเลยนะฮะวันนี้ลองคิดดูดีๆถ้าเกิดผมเอาแบบบ้านเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมาเสนอขายลูกค้าเนี่ย คุณคิดว่าผมสามารถขายได้อยู่ในปัจจุบันนี้ไหมฮะ คำตอบคือไม่เลยฮะเพราะบ้านมันก็มีการอัปเดตมันมีเทรนด์นะครับมันมีความต้องการของลูกค้ามันมีดีไซน์ที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนไปเรื่อยๆจริงใช่ไหมฮะทำไมวันนี้ ซี พี ถึงพยายามที่จะให้ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกคนสามารถสั่งผ่านแอปแล้วก็มีไรเดอร์นะครับที่เป็นของ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยเนี่ยครับไปส่งที่บ้านคุณเลยนะฮะเพราะอะไรเพราะเขาเริ่มเห็นไงพอเขาเห็นแล้วว่าพฤติกรรมลูกค้าเริ่มเปลี่ยนเขาต้องปรับตามลูกค้าฮะเฮ้ยเขาบอกว่าหูยิงพยองเลยเว้ยฉัน เซเว่น อีเลฟเว่น ฉันขายดีที่สุดในประเทศสุดท้ายก็จะพังได้เหมือนกันถ้าเกิดเขาไม่เกิดการปรับตัว มันมีบทเรียนมาแล้วมากมายนะครับอย่างเช่นโนเกียแล้วก็โกดักไงที่เขาไม่ผ่านการปรับตัวฟูจิเนี่ยเขายังผ่านการปรับตัวอย่างดีนะผ่านการจากอนาล็อกไปดิจิตอลได้แต่โกดักไม่ได้ผ่านการปรับเลยนะทั้งทั้งที่เขาเป็นบริษัทฟิล์มที่ขายดีที่สุดในโลกอ่ะแล้ววันหนึ่งก็ไปฮะโนเกียก็เช่นกันครับเวลาที่เขาเปลี่ยน Android แรกๆโนเกียก็ไม่ยอมปรับตัวตามนะใช้ โอ เอส เดิมจนไม่สามารถพัฒนาต่อยอดได้และพอกลับมาใช้ Android ก็ไม่ได้ใช้ก็มาใช้ Microsoft แล้วก็เปลี่ยนเป็น Android สุดท้ายธุรกิจโนเกียก็ล่มสลายไปในที่สุดผมถึงบอกครับว่าอย่าประมาทนะในการศึกษาหาความรู้คุณต้องพัฒนาหาความรู้เสมอและจะทำให้คุณสามารถสร้างเงินล้านได้อย่างง่ายดายครับนิสัยที่สี่นะครับคือทักษะการขายครับคุณเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่พูดไม่เก่ง คุณอาจจะเห็นผมหน้ากล้องนะผมพูดจ้าโวยวายพูดเก่งมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่พูดไม่เก่งเลยแล้วผมไม่ชอบการขายเลยนะครับผมเป็นคนที่อยู่หลังร้านนะตอนที่ผมทำร้านมือถือนะผมเป็นคนที่อยู่หลังร้านแล้วก็ลงโปรแกรมแบบไม่ค่อยพูดกับใครนะครับไม่ได้มีรายได้จากการขายหน้าร้านเท่าไหร่จะเป็นพี่ๆในตึกคอมศรีราชาในชั้นเดียวกันเนี่ยเนาะเขารู้ว่าผมลงโปรแกรมได้เขาก็วิ่งเอาเครื่องของลูกค้าเนี่ยมาส่งให้กับผม นะฮะแล้วก็กำไรก็แบ่งกันนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนที่เขาทำร้านมือถือร้านอื่นเนี่ยนะเขาได้เงินมากกว่าผมอีกนึกออกไหมสมมติเขาส่งผมหนึ่งร้อยบาทเขาไปชาร์จลูกค้าได้สามร้อยบาทอ่ะเขาได้สองร้อยอ่ะผมได้แค่ร้อยเดียวอ่ะนึกภาพออกใช่ไหมฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผมจะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลยถ้าเกิดผมไม่รู้จักแล้วก็ไม่เข้าใจวิธีการขายอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมตกผลึกได้นะครับคือถ้าเกิดวันนี้คุณขายเองไม่ได้เนี่ยแล้วคุณต้องรอให้ร้านเพื่อนๆหรือร้านใครหรือพนักงานคุณขายหรือว่าตัวแทนของคุณขายเนี่ยนะครับ ยืมจมูกคนอื่นหายใจชัดๆเลยใช่ไหมฮะ เมื่อวันหนึ่งที่เขาทะเลาะกับคุณหรือเขามีทางเลือกที่ถูกกว่าหรือเขามีทางเลือกที่ดีกว่าในการที่เขาเนี่ยจะไม่ขายให้กับคุณแล้วเนี่ยนะ ธุรกิจคุณจะต้องปิดเพราะว่าคุณขาดแขนขาหรือขาด partner ธุรกิจเหรอฮะ ผมยอมไม่ได้เลยนะวันนั้นตกผลึกได้เลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นต้องพัฒนาทักษะการขายให้ได้และคุณจะสามารถควบคุมความสำเร็จในชีวิตคุณได้โดยที่ไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจ ผมต้องบอกว่ามันอาจจะมี mindset mindset หนึ่งที่ผมติดอยู่นะฮะณตอนนั้นเนาะที่ผมไม่กล้าขายเพราะผมเข้าใจว่าการขายเท่ากับการขอ นะ ขอบวกอายไงมันก็เลยไม่กล้าขายผมเลยอยากจะบอกทุกคนที่ฟังอยู่จนถึงตอนนี้นะครับว่าการขายจริงๆแล้วไม่ใช่การขอการขายคือการแก้ปัญหาให้ถูกจุดการขายคือการฟังถึงปัญหาของเขาและดูว่าสินค้าของเราสามารถตอบโจทย์อะไรให้ปัญหาเขาหายไปได้บ้างนะฮะการที่คุณขอให้ใครช่วยซื้อเนี่ยฮะอย่างมากก็ได้แค่รอบเดียวนะรอบสองเขาก็ไม่มาซื้อคุณแล้วแหละอ่าสมมตินะนะวันที่คุณเปิดร้านกาแฟใหญ่โตสมมตินะฮะโอ้คนมาเต็มเลยนะฮะโอ้ยยินดีด้วยโอ้ยด้านนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเกิดร้านคุณไม่สวยจริงร้านคุณกาแฟไม่ได้อร่อยจริงหรือของคุณไม่ได้มีคุณภาพจริง เขาจะมาช่วยซื้อคุณแค่ครั้งแรกครั้งที่เขามาแสดงความยินดีแหละครับจริงไหมฮะนี่คือความจริงที่ต้องบอกกับหลายๆคนที่กำลังเริ่มต้นจะทำธุรกิจหรืออยากจะสร้างเงินล้านให้ได้และยังไม่เก่งทักษะการขายนะครับทักษะนี้สำคัญจริงๆซึ่งคุณต้องฝึกมันครับและคุณจะประสบความสำเร็จในการทำล้านแรกให้ได้ครับนิสัยที่ห้าคือการลงมือทำครับผมบอกเลยว่านิสัยนี้เป็นนิสัยที่สำคัญนะฮะและเชื่อไหมว่าผมไม่เคยสังเกตตัวเองเลยนะครับจนวันนึงเนี่ยได้ไปนั่งกินกาแฟกับเพื่อนคนหนึ่งนะฮะเขาก็บอกกับผมว่าเฮ้ยไอ้เป้มึงรู้เปล่าว่ามึงเนี่ยแม่งเป็นเจ้าพ่อแห่งการนักลงมือทำเลยนะพอผมได้ยินคำนั้นจากเขานะก็มานั่งตกผลึกนะฮะแล้วก็เออว่ะเฮ้ยจริงๆแหละนะผมเป็นนักลงมือทำจริงๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างที่บอกตอนแรกเนาะเรื่องการติดฟิล์มก็ลองลงมือทำดูก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงโปรแกรมตอนนั้นก็ลงมือทำดูก่อนถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องอสังหานะก็เป็นการลงมือทำมาก่อนนะครับหรือเรื่องการอัดคลิปเรื่องอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ perfect ตั้งแต่วันแรกแต่ก็ลองลองลงมือทำก่อน ผมแค่อยากจะบอกทุกคนที่ฟังมาอยู่ตอนนี้นะฮะ การลงมือทำเนี่ยเป็นจุดตัดสินเลยนะว่าทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือเปล่า ต่อให้คุณมีข้อมูลเยอะแยะมากมายแค่ไหนคุณมีไอดอลคุณมีต้นแบบที่ดียังไงคุณมีทักษะการขายที่ดีขนาดไหนนะครับคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนยังไงแต่ถ้าเกิดคุณขาดข้อนี้คือขาดการลงมือทำเนี่ยนะครับมันจะไม่มีทางเลยนะ ที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้ มันจะไม่มีทางที่จะมีอะไรเกิดขึ้นเลยแค่คุณขาดข้อนี้จากที่ผมโค้ชคนมาเยอะแยะมากมายนะครับสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ลงมือทำคือความกลัวครับกลัวล้มเหลวกลัวผิดพลาดกลัวทำแล้วไม่ได้แล้วเสียหน้ากลัวคนไม่สนับสนุนกลัวไม่เป็นที่ยอมรับในการทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมอยากบอกให้มันมีความกลัวมากมายเยอะแยะในนั้นฮะคุณควรคุยกับตัวเองให้จบครับว่าจริงๆแล้วเหตุผลอะไรกันแน่ที่คุณไม่ลงมือทำมันสักทีคุณกลัวอะไรอยู่หรือคุณต้องการอะไรที่ทำให้คุณสามารถลงมือทำให้สำเร็จให้ได้ถ้าเกิดวันนี้คุณคุยกับตัวเองไม่จบสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณเหมือนขับรถนะครับแล้วก็เหยียบเบรกขับรถแล้วก็เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งพร้อมเหยียบเบรกไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆๆๆอ่ะมันจะมีทางที่คุณถึงเป้าหมายที่คุณจะประสบความสำเร็จได้สักทีลองกลับไปทบทวนดูนะครับว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณหยุดและทำให้คุณไม่ลงมือทำเพราะสมองคุณหรือจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยนะครับเขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณอยู่แล้วการที่เขาตัดสินใจไม่ลงมือทำอะไรบางอย่างมันมีเหตุผลเสมอครับไปค้นให้เจอไปหาให้เจอว่าต้นตอของเหตุผลนั้นคืออะไรคุยกับตัวเองให้จบและลงมือทำสักทีครับทำไปแล้วมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จทำแล้วมันอาจจะผิด แต่ทุกครั้งที่คุณทำมันจะได้ประสบการณ์ครับ ผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยนะครับทำไปเยอะเลยแล้วก็พังไปก็เยอะแล้วก็ประสบความสำเร็จแค่ชิ้นเดียวหรืออย่างเดียวมันก็คุ้มค่ามากแล้วกับที่เรากล้าที่จะลงมือทำสุดท้ายนะฮะผมบอกเลยว่าผมเชื่อกฎแห่งการลงมือทำจริงๆและการลงมือทำของคุณจำเป็นจะต้องเป็นการลงมือทำแบบฉลาดศึกษาหาข้อมูลอัปเดตไม่จำเป็นเลยนะครับว่าคุณจะต้องคิดหรือว่าสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่เสมอแค่ลองทำแล้วก็ปรับให้มันเหมาะกับคุณมองหาแบบอย่างคนที่ประสบความสำเร็จที่ดี แล้วก็นำมาปรับใช้ให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ผมเชื่อเลยครับว่าถ้าเกิดคุณทำตามนี้ได้ คุณสามารถจับเงินล้านได้แน่ๆอาจจะไม่ถึงปีด้วยซ้ำและเชื่อไหมครับว่าล้านแรกเนี่ยหายากที่สุดนะครับ เมื่อคุณสามารถทำเงิน หนึ่ง ล้านบาทแรกทะลุเป้าได้แล้ว คุณจะสามารถหาล้านที่ สอง สาม สี่ ห้า หรือล้านที่ สิบ จะใช้เพียงแค่ ห้า นิสัยนี้ครับในการทำในธุรกิจเดิมหรือธุรกิจใหม่ๆ สร้างเงินล้านอีกกี่ล้านได้อย่างแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่เกิดมาเพื่อสำเร็จให้ได้ด้วยตัวคุณเองหรือ self-made นะฮะขอบคุณที่ฟังคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็อยากฟังเรื่องไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะหาคอนเทนต์ดีๆ ให้กับคุณนะครับ เสิร์ฟคุณถึงบ้านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Money Six Pack นะครับ เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำครับ อย่าลืมทำในสิ่งที่ดี แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บาย